เที่ยวอำเภอกำแพงแสน ไหว้พระขอพรพระเกจิดัง ทานอาหารอร่อย ชมโรงงานเบเกอรี่ และเที่ยวงานใหญ่แห่งปี ไปกับ SME นครปฐมแบบ สามร้อยเก้าสิบ องศา วันนี้ SME นครปฐมร่วมกับสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดนครปฐมพาไปเที่ยวอำเภอกำแพงแสนกันจ้า
SME นครปฐมเมืองสร้างสรรค์ สามร้อยเก้าสิบ องศา at องค์พระปฐมเจดีย์เย้
เริ่มต้นกันจากองค์พระปฐมเจดีย์แล้วไปกันต่อ จุดแรกมาที่วัดลางหมัน วัดชื่อดังของเมืองนครปฐมกันครับ ที่นี่ต้องไม่พลาด วิหารอายุยืน
พระพุทธชินราช
แล้วยังมีหลวงพ่อโสธร หลวงพ่อวัดไร่ขิง หลวงพ่อวัดบ้านแหลม หลวงพ่ออายุยืน พระล่วงโรจนฤทธิ์ พระพุทธสิหิงค์ หลวงพ่อโต แล้วก็หลวงพ่อเพชรด้วยนะครับ และจุดหนึ่งก็คือมณฑปจตุรมุขที่สวยงามมากครับ
มณฑปจตุรมุขนี้ได้อัญเชิญรูปหล่อหลวงปู่แพ้วที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยประดิษฐานไว้ยังมณฑปจตุรมุขครับ
สาธุครับ พวกเราได้รับพรเต็มๆและยังได้รับน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์จากหลวงพ่อด้วยครับ ต้องขอขอบคุณอาจารย์นิวัฒน์มณีนพรัตน์ประชาสัมพันธ์วัดลางหมันที่ให้การต้อนรับเป็นอย่างดี มากันต่อที่วัดไร่แตงทอง ที่นี่เรามากราบไหว้ขอพรหลวงปู่หลิว ประทับบนเต่ายักษ์ สัญลักษณ์แห่งโชคลาภคุ้มครอง และความเจริญรุ่งเรือง หลายคนมาขอเรื่องงาน เรื่องการเงินและสุขภาพ เพราะเชื่อกันว่าวัดนี้ให้กำลังใจดีมากๆครับ พวกเรายังได้รับพรจากพระครูธรรมธรบุญยัง พระปุญโญเจ้าวาดวัดไร่แตงทองอีกด้วยครับ มาถึงช่วงกลางวัน เรามาทานอาหารกันที่ครัวรสทิพย์ตาโดด ร้านเด็ดประจำอำเภอกำแพงแสนเลยครับ อาหารสดใหม่ กินแล้วฟินแบบไม่ต้องปรุงเพิ่มเลยจริง ๆครับ
วันนี้นะคะเรามากินกบที่ครัวรสทิพย์นะคะนำโดยประธานสมาพันธ์ SME อำเภอกำแพงแสนนะคะ ผู้ใหญ่ปอนะคะพามากินอร่อยมากเลยค่ะ
อร่อยมากครับนี่ครับหนัง
โอ้โห กัดก๊อฟกัดก๊อฟ
เมนูกบทอดโคตรอร่อย กุ้งฝอยทอดกรอบ ปลาคังต้มยำ ผัดฉ่าลูกชิ้น แล้วก็แกงปลาไก่บ้าน บอกได้เลยว่าอร่อยทุกเมนูเลยครับ เมนูคาวแล้วตบด้วยของหวานอีกสักนิด สดชื่นฟินจริง ๆ ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ครัวรสทิพย์ตะโดดนะครับ และจุดไฮไลท์โรงงานวันวนัทเบเกอรี่
ผู้ก่อตั้งเป็นผู้คิดค้นสูตรนะคะ โดยคุณแม่ของเราก็คือคุณแม่วันวนัทท่านนี้นะคะ
จากร้านเล็กๆ ในตลาดนัด สู่การเติบโตเป็นโรงงานมาตรฐาน ผลิตขนมอร่อยส่งออกทั่วประเทศ มีทั้งขนมเปี๊ยะไส้ทะลัก ชิฟฟ่อนเค้ก ชิฟฟ่อนรวมรส และที่หลายคนชอบมากๆ เค้กเบาหวิว ซึ่งมีหลากหลายรสเลยนะครับ และมีชิฟฟ่อนเค้กตัวใหม่ทั้งทุเรียน สับปะรด และรสเผือกด้วยนะครับ ของดีของอะไรแบบนี้ พวกเราต้องอุดหนุนกันแล้วครับ เราก็จัดกันไปทุกคนเลยครับ สมคำว่าเพื่อนช่วยเพื่อนขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทย ขอขอบคุณพี่วันวนัท และน้องหวานที่ดูแลคณะ SME นครปฐมอย่างอบอุ่นมากๆครับ และจุดสุดท้ายของทริปในวันนี้ พวกเรานั่งรถราง ชมงานเกษตรกำแพงแสนครั้งที่ ยี่สิบแปด งานใหญ่ระดับประเทศเขาจัดกันตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนถึงวันที่ สิบ ธันวาคมนี้นะครับ บอกได้เลยว่าคึกคักสุดๆ เราเดินเที่ยวงานและอุดหนุนผู้ประกอบการ SME หลายโซน เริ่มจากโซนวิสาหกิจชุมชน อนุรักษ์ผึ้งโพรงป่าไทยดอนตุ้ม ที่นี่เขามีการอบรมเลี้ยงผึ้งป่าด้วยนะครับ และยังมีมะพร้าวน้ำหอมเป็นปื้ม น้ำนมข้าวโพดสายใจ กุ้งเป็นกุ้งสดบายกระตัง ข้าวแต่นน้ำแตงโม และเพาะเห็ดอินทรีย์กำแพงแสน จัดข้าวเกรียบเห็ดอร่อยมาด้วย แล้วเดินชมสวนสนิทไปต่อโซนยังสมาร์ทเขตสอง รวบรวมของกินหลายจังหวัดไว้ที่เดียวกัน อาทิเช่นกะลอจี้เผือกขนมโบราณ ท่านประธานประยุทธ์ชิมและชอบ แบบนี้ต้องจัดซะหน่อย ที่วันจัดลูกชิ้นของสมศักดิ์ปากระพง เฮียเหนียวเครื่องเสียง ก็จัดไส้กรอกอีสานมาขายด้วย ลังนกดีลังนกแท้มีคุณภาพ ต้องลังนกของดรเอ๋ย มาอุดหนุนกันครับ
นครปฐมเมืองสร้างสรรค์สามร้อยเก้าสิบองศา งานเกษตรกำแพงแสนครั้งที่ยี่สิบแปดเย้
จบทริปกำแพงแสนอย่างสมบูรณ์ในวันนี้ ทริปดีๆที่เต็มด้วยความสุข รอยยิ้ม และของดีเมืองนครปฐม แล้วพบกันใหม่ทริปหน้ากับ SME นครปฐมพาเที่ยว แล้วเจอกันทริปหน้าสนุกแน่นอนครับ